BetterMe มารู้จักตัวเองและเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้ Special Case ของกวางนะคะเขาติดอยู่ในความคิดของความกังวลทั้งอดีต ปัจจุบันแล้วก็อนาคตค่ะ รวมไปถึงความรู้สึกผิด แล้วก็เหตุการณ์ในอดีตที่เคยเกิดขึ้นในช่วงวัยเด็กของเขา เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะหาทางออกจากความรู้สึกนี้ได้ยังไง และมาพบกับคุณคีตะ Special Case ของเราค่ะ เรื่องราวในชีวิตในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ทางฝั่งที่บ้านก็คุณพ่อเป็นมะเร็ง แล้วมันเหมือนกับว่าไอ้เรื่องเหล่านี้มันอยู่ในลึกๆเราตลอดว่าวันหนึ่งเขาจะไปแต่งการ์ตูนอะไรเงี้ย
เรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเป็นความผิดของเรา
โทษตัวเองทุกเรื่องเลยแหละ สวัสดีครับผมคีตะนะครับปัจจุบันเป็นอาชีพนักดนตรีครับผมบุคลิกภาพ INTP ครับสิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์ในวันนี้คงสรุปได้ว่า
มารู้จักกับเคสของเราในวันนี้ให้มากขึ้นผ่านแบบทดสอบบุคลิกภาพหรือ personality test และจากการทำแบบทดสอบบุคลิกภาพในวันนี้นะคะ เคสของเราได้ INTP ค่ะ ซึ่งจุดแข็งของเขานะคะ เป็นคนที่ฉลาดค่ะ สามารถเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆได้ดีค่ะ ชอบแนวคิดที่แปลกใหม่ มีสมาธิจดจ่อไม่วอกแวกง่าย ที่สำคัญนะคะ เขาสามารถทุ่มเทกับเรื่องที่เขาสนใจได้เป็นอย่างดี แต่จุดอ่อนของคนคนนี้นะคะ คือเขาอาจจะมีหลักตรรกะหรือว่าเหตุผลมากเกินไปค่ะ จนทำให้หลายๆ ครั้งเนี่ยเพิกเฉยต่ออารมณ์ของตัวเอง จุดเริ่มต้นของดนตรี
อ๋อ ใช่ครับก็คือรู้จักจากดนตรีของต่างประเทศของฝั่งอังกฤษอะไรเงี้ยครับมันก็จะไป หาช่วงม.ต้นมันก็จะเริ่มมีความแบบว่าวัยต่อต้านเล็กน้อยเพลงมันเลยรุนแรงนิดหนึ่ง เพลงร็อกนิดหนึ่งเพลงพังก์
Alternative อะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ครับพวก
ใช่ไหมเขาเรียกว่า Alternative ไหม
ประมาณนั้นครับ
มีวงดนตรีไหนในตอนเด็กๆที่รู้สึกว่า inspire เราบ้างในตอนนั้น
อ๋อจุดเริ่มต้นเลยครับแบบวงแรกเลยที่แบบว่ารู้สึกว่าตามวงจริงๆก็คือGreen Day ครับผม
Green Day อะไรที่เป็นสไตล์ของ Green Day ที่เรารู้สึกว่าเราชอบมากๆอะไรที่มันฮิตเรา
มันมีความเก็บกดนิดนึง
อ่า
มันมีความแบบว่า โลกไม่เข้าใจฉัน <laughs> แล้วเพลงมันมีความแบบว่าสื่อถึงตรงนั้นได้
อืมอืมอืม เหมือนเพลงเข้าถึงอารมณ์ของเราได้
ใช่ครับเหมือนมันตอบโต้กับอารมณ์เราแล้วแบบว่าปฏิกิริยาที่เราฟังแบบมันรู้สึกอิน
ค่ะ อือฮึ
เป็นวงแรกๆที่แบบว่าทำให้เราเริ่มต้นแบบอินแบบอยากเล่นดนตรีสุด
คุณคีตะรู้สึกว่าความเป็นนักดนตรีในตัวเราอะค่ะมันเริ่มแบบชัดเจนเลยมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่
ๆคิดว่าน่าจะเป็นหลังจากที่ ได้ลองเล่นกีตาร์ตัวแรกครับ
จำ moment ในวันนั้นได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่แบบ
อืม
ได้ลองเล่นกีตาร์ที่แบบจริงๆที่เป็นของเราตัวแรกมันเป็นความรู้สึกอะไร
ปกติผมจะเป็นเด็กที่ไม่ค่อยขอแบบแต่ว่ากีตาร์เป็นสิ่งอย่างหนึ่งที่แบบว่าเฮ้ย อยากลองนะครับอยากลองได้ไหมอะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็พอได้มาแล้วมันรู้สึกแบบว่า อธิบายไม่ถูก
รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มันถูกเติมเต็มข้างใน เหมือนมันเป็น calling อะไรบางอย่างของเราถูกปะ
ใช่ครับแต่ว่าจริงๆกว่าจะรู้สึกถึงจุดนั้นได้มันก็ต้องเริ่มเล่นเป็นเพลงได้ก่อนตอนแรกผมก็อะไรเนี่ย
อือฮึ
<laughs> ยากเจ็บนิ้วไปหมดแรกๆผมก็ฟังแต่ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ก็คือ
ค่ะ
จะเป็นแนวร็อกซะส่วนใหญ่
อือฮึ
แต่ว่า หลังจากนั้นไอ้ตัวเนี้ยครับไอ้ตัวเนี้ยมันเริ่มเปิดประตูให้ผมแบบว่าไปหลากหลายแนวมาก
ทีนี้แสดงว่าคุณคีตะมีความสนใจในดนตรีมาตั้งแต่เด็กเอาพูดง่ายๆจริงๆตั้งแต่เด็กตั้งแต่ที่เล่าให้ฟังตั้งแต่แรก
ใช่ครับ
ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดนตรีคืออะไรแต่พอได้ยินรู้สึกว่าเราโฟลว์ไปกับมันถูกไหมมันมีอะไรบางอย่างดึงดูดจนวันเนี้ย
อืม
ก็ยังทำงานในสายของดนตรีอยู่ถูกไหมคะ
ใช่ครับหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแต่ก็ยังทำอยู่
<laughs> ทีนี้กวางอยากรู้ว่าเป้าหมายหรือเอมสูงสุดในการเป็นนักดนตรีของคุณคีตะคุณคีตะมองภาพชีวิตตัวเองไว้ว่ายังไงตอนนี้
<laughs> คืออยากเป็นศิลปินนั่นแหละครับก็อยากทำเพลงออกมาแล้วก็ เล่าเรื่องต่างๆอาจจะต้องแบบว่ากลับไปในวัยตอนช่วงนั้นช่วงประมาณม.ต้น
อือฮึ
ที่สิ่งที่เรารู้สึกกับเพลงอะครับ บางทีเรารู้สึกว่ามันช่วยชีวิตเราไว้จริงๆแบบจากความรู้สึกแย่ๆต่างๆก็อยากทำเพลงที่มันให้ความรู้สึกแบบนั้นกับคนอื่นได้เหมือนกันประมาณนั้นนะครับ
อืม กวางเข้าใจมุมมองของคุณคีตะมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมที่คุณคีตะรู้สึกว่า ในวัยหนึ่งที่คุณคีตะเป็นวัยรุ่นแล้วมันก็มีอารมณ์ที่มันหลากหลายมากอยู่ข้างในแล้วบางทีเราก็สื่อสารมันออกมาไม่ได้แต่มันมีเพลงบางเพลงที่เหมือนเข้าใจเรา
อืม ใช่ครับ
และเราก็เหมือนกับเพลงเพลงนั้นน่ะเป็นเพื่อนเราในช่วงวัยนั้นแล้วก็พาเราเติบโตขึ้นมาถูกไหมคะ
อืม ใช่ครับผมเรียกว่า
ในช่วงของวัยรุ่นเพลงของคุณคีตะคือเพลงอะไร
หลายเพลงเลยฮะเดี๋ยวกันนะเอาเพลงนี้ละกันมันจะเป็นแนว emo นิดนึงครับ
อือฮึ
มันจะเป็นวงดนตรีชื่อว่า My Chemical Romance
อือฮึ
เพลงชื่อ Welcome to the Black Parade เพลงนั้นจะเป็นเหมือนกับเพลงที่แบบอยู่กับเราเลยช่วงนั้น
meaning ของเพลงนั้นรวมๆมันคืออะไรอารมณ์ของเพลงนั้นรวมๆคืออะไร
ตอแต๊
อื
<laughs> เนี่ยตอแต๊มาก่อนเลย
ม <chuckles>
แล้วมันเริ่มจังหวะมันจะเปลี่ยนมันจะเร็วขึ้นแล้วก็มันเหมือนแบบว่าบทสรุปก็คือมันจะให้เราแบบว่ามันจะต้องแบบไปต่อให้ได้อะไรเงี้ยครับมันจะต้องแบบมันต้องสู้ต่ออะไรเงี้ย
อืมอืม อืม
ก็คือเหมือนแบบว่าให้กำลังใจเรา
เรื่องราวในชีวิตในตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น
ทางฝั่งที่บ้านก็คุณพ่อเป็นมะเร็งจริงๆเป็นตั้งแต่ผมป.5 แล้วล่ะ แล้วมันเหมือนกับว่าไอ้เรื่องเหล่านี้ มันอยู่ในลึกๆเราตลอด ว่าวันหนึ่งเขาจะไปถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่จำความเลยก็แบบว่าอาจจะเป็นตอนที่แม่เมา
อืม
แล้วพูดอะไรต่างๆอะไรเงี้ย ทำให้เราแบบมีความกลัวฝังใจแต่เด็กเลย
อืม
ส่วนทางสังคมในโรงเรียนก็ไม่ได้ดีนักเท่าไหร่ คือแบบว่า ในสังคมมนุษย์เนี่ยมันก็จะมีการแบ่งชนชั้นในอัตโนมัติอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยไม่เป็นที่ยอมรับในนั้นเท่าไหร่
อืม
มันไม่มีคนพยายามเข้าใจเราด้วยก่อนหน้าจะเป็นอยากจะเป็นนักดนตรีเนี่ย เคยอยากเป็นแบบว่าวาดรูปเกี่ยวกับศิลปินวาดรูปทำแต่งการ์ตูนอะไรเงี้ย วาดประมาณช่วงแบบปหนึ่งจะเล่นดนตรีพอดีช่วงนั้นแบบว่าโดนคว้าสมุดไปแล้วก็แบบโยนรอบห้องล้อเลียนอะไรเงี้ยเออแบบบูลลี่เลยสไตล์เด็กๆแบบว่าเหมือนหนัง high school เลยครับที่โดนอย่างนั้นอ่ะ แบบเฮ้ยทุกคนดูดิดีมันวาดการ์ตูนนะโตคนควายป่านนี้แล้วยัง <laughs> อะไรเงี้ย
โอเค
วาดเป็นเด็กๆเลยทุกคนก็เอาไปดูแล้วก็หัวเราะ แล้วก็โยนโยนข้ามกันไปคนก็แบบ
อืม
เออเอาเลย
อืม อืม
อืม
แล้วสิ่งนั้นมันทำให้เราหยุดวาดรูปไหมคะ
ใช่แบบว่า เออถ้าทำแล้วแบบ มันจะขนาดนี้ไม่ทำก็ได้
อืมโอเค โอเคเด็กในช่วงวัยหนึ่งเราก็จะเจอเหตุการณ์ต่างๆมากมายเนาะแล้วก็ทำให้เราเติบโตมาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในวันนี้ถ้ากวางอยากจะถามคุณคีตะว่าในวันนี้เลยให้คะแนนความสุขตัวเองที่เท่าไหร่คะ
<laughs> อืม
ถ้าคิดไม่ออกอยากให้หลับตาแล้วถามตัวเองข้างในว่า
อืม
วันนี้คะแนนความสุขที่มีอยู่ในตัวเรา1 ถึง 10อะ เรารู้สึกถึงมันเท่าไหร่
น่าจะ5ครับ
รู้ไหมคะว่าอีก5คะแนนที่หายไปอะ เนื่องจากเรื่องอะไร หรือความกังวลอะไรหรือปัญหาอะไรที่ติดอยู่5คะแนนที่หายไปของความสุขมันมีอะไรบ้าง
อืมผมคิดว่าผมแบกรับความทุกข์คนอื่น
ดีค่ะ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องแบกรับก็ได้ไม่ได้คนไหนคนไกลเลยคนแบบว่า ใกล้ตัวมาก
คนอื่นที่คุณคีตะพูดนี่คือใคร เจาะจงได้ไหมว่าวันนี้เรารู้สึกแบกรับความทุกข์ของใครมากที่สุด
ๆแม่ครับ
คุณแม่ อะไร ในสิ่งที่คุณแม่เป็นแล้วทำให้เรารู้สึกว่าเราจะต้องแบกรับความทุกข์ของท่านมา
เหมือนเห็นเขาทุกข์ทรมานอ่ะ
อือฮึ
อืม แล้วแต่ว่าเราทำอะไรไม่ได้ แบบว่าเหมือน คนที่เรารักนั่นแหละครับอยู่ในจุดที่ไม่มีใครพูดกับเขาได้แล้วไม่มีใครเตือนได้
อืม อืม
เหมือนแบบมันไม่รับอะไรแล้วอืม
อืมคุณแม่คุณคีตะกำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่ตอนนี้คะ
ส่วนหนึ่งคือเขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วย จริงๆไม่ค่อยอยากพูดเรื่องแม่เท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าโอเคครับ
เอาเท่าที่สะดวกใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะพูดได้ทีนี้กวางเข้าใจถูกไหมว่า5คะแนนของคุณคีตะที่หายไปอะ หลักๆแล้วอาจจะมาจากคุณแม่ที่เรารู้สึกว่าท่านกำลังเผชิญปัญหาที่เราก็ไม่สามารถแก้ให้ท่านได้ แต่เราก็ไม่ได้ยินดีที่จะเห็นท่านอยู่ในสภาพนั้นถูกปะแต่เราก็ไม่รู้ว่าจะช่วยท่านขึ้นมายังไง
ก็ใช่ครับเป็นหนึ่งใน5คะแนนที่หายไปผมว่านะ
มันไม่ดี
ไม่ดีเลยครับไม่ดีเลย
อืม แล้วคุณคีตะมีพื้นที่ของตัวเองไหมทุกวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ที่บ้านอะเรามีพื้นที่ส่วนตัวของเราไหมคะที่จะสร้างพลังงานของเราเอง
อืม มันจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆกับ เพื่อนอะไรอย่างนี้มากกว่า หรือว่าตอนไปเล่นดนตรีก็ตาม
เพราะฉะนั้นตอนนี้จุดที่รู้สึกว่าเยียวยาเราได้มากที่สุดคือเพื่อนกับดนตรีถูกไหม
อะไรแบบการได้พูดคุยหรือว่า โดนไปทำงานเนี่ยครับไปทำงานก็ช่วยอย่างน้อยมันก็ทำให้เราโฟกัสกับอะไรก็ตาม
หลังจากกวางได้พูดคุยกับคุณคีตะในช่วงแรกทำให้กวางเข้าใจว่าปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่คือความคิดของตัวเองค่ะเนื่องจากในวัยเด็กคุณคีตะเผชิญกับปัญหาหลายอย่างพร้อมๆกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตการคาดเดาไม่ได้และในขณะเดียวกันค่ะเขาก็ต้องคอยบอกกับตัวเองอยู่เสมอว่าตัวเขาต้องเข้มแข็งและด้วยหลักตรรกะและความคิดของเขาทำให้เขารู้สึกว่าการยอมรับอารมณ์ของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ยากยิ่งหนีอารมณ์ของตัวเองมากเท่าไหร่ความสับสนในเชิงของอารมณ์ยิ่งมีมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราอยากจะแก้ในเคสนี้เราต้องลงไปแก้ที่สภาวะอารมณ์ที่เขาติดอยู่ค่ะ ความคิดไหนที่คุณคีตะรู้สึกว่า มันขึ้นมาบ่อยที่สุดแล้วความคิดเนี้ย มันเป็นความคิดที่เกิดจากฟิลเตอร์ที่เราตีความในด้านลบหรือมันไม่ healthy กับเรา
เป็นความผิดของเราฮะ
เป็นความผิดของเรา ดีมากค่ะ คำว่าเป็นความผิดของเราขยายความให้กวางฟังหน่อยได้ไหมคะว่าเรื่องอะไรที่รู้สึกว่าเป็นความผิดของเรา
โทษตัวเองทุกเรื่องเลยแหละ ทั้งที่จริงๆแล้วแบบ มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยแต่ว่ามันจะชอบคิดว่าถ้าเราเลือกอีกเส้นทางหนึ่งหรือว่าถ้าเราทำให้ดีกว่านี้ตั้งแต่แรกหรือว่า มันเหมือนมันเสียใจกับ ในการตัดสินใจบางอย่างในอดีตซะมากกว่ามันเหมือนกับว่าผมพยายามคิดว่า ในการที่จะยอมรับตัวเองหรือว่ารักตัวเองในปัจจุบันได้เนี่ยมันไม่สามารถเกลียดชังอดีตที่เชฟเรามาได้หรอก
เหตุการณ์ที่มันลิงก์กับความรู้สึกผิดหรือการโทษตัวเองหรือว่าฉันดีไม่พอมันมาจากเรื่องอะไร
เหมือนถ้าแบบว่ามันกระตุ้นจริงๆเนี่ยมันเหมือนจะเป็น สังคมในโรงเรียนมากกว่าช่วง ประถมม.ต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันคงจะลามไปถึงเวลาที่บ้านมันเกิดอะไรขึ้น เราก็มักจะโทษตัวเองเหมือนกัน
โอเคตอนนั้นสังคมในโรงเรียนเกิดอะไรขึ้นมีเหตุการณ์ไหนที่มันปิ๊งแวบขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้มัน อิมแพคกับความรู้สึกเรามากเลย
ตั้งแต่ตอนป.1 ป.2 เนี่ยแล้วกันนะช่วงที่อยากเป็น นักวาดนักเขียนอะไรพวกเนี้ย
โอเค
มันก็เริ่มต้นมาจากอยากเป็นนักวาดการ์ตูนนักเขียนอะไรอย่างนี้อยากลองทำหนังสือเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้ดู แล้วเขาก็แบบว่าเขาก็แบบ โยนกลับมา <laughs> ไร้สาระ
คนที่พูดคนนั้นคือใคร
คุณครู <laughs> ใช่
คุณครู จำความรู้สึกในวันนั้นได้ไหมเมื่อเราได้ยินคำว่าไร้สาระ ความรู้สึกที่ขึ้นมาในตัวเราหรือการตีความของเด็กคนนั้นน่ะตีความว่าอะไร
ตอบผิด
ตอบผิด ดีมากค่ะเมื่อตอบผิดแล้วเกิดอะไรขึ้นในวันนั้น
เราก็เลยไป เขียนใหม่ให้เขาพอใจ
แล้วตอนนั้นเขียนเป็นอะไรไปคะ
ตำรวจ
ตำรวจ
<laughs> ใช่
โอเค สมมติคุณคีตะเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุ8ขวบที่เขามีความฝันที่ชัดเจนมาก เป็นความฝันที่ชัดแบบตั้งแต่วัยเด็กอะอยากเป็นนักวาดการ์ตูนอยากเป็นนักเขียนการ์ตูน เขียนไปส่งครู แล้วครูโยนกลับมาแล้วบอกว่าตอบผิด ถ้ามองในมุมผู้ใหญ่วันนี้แล้วเห็นภาพนั้นที่ครูทำกับเด็กคนนั้นอะ คุณคีตะรู้สึกว่าเหตุการณ์นี้คืออะไร
ก็ถ้าแวบแรกของการเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็คือคงโกรธแหละครับคงแบบว่าทำไมมึงพูดจาอย่างงี้วะ <laughs> ทำไมแบบ
<laughs>
ต้องพูดแบบนั้นด้วยดูถูกความฝันคนอื่นได้เหรอ
ถ้าเกิดว่าในวันนั้นคุณครูคนหนึ่งที่เขามีประสบการณ์แค่การเป็นครู และก็มีประสบการณ์ในการรู้จักอาชีพที่ไม่ได้หลากหลายมากนะ เขาอาจจะตีความมาจากประสบการณ์ของชีวิตเขาถูกปะ
ใช่ครับ
แต่ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเด็กคนนั้นเลยถูกไหม
อืม
มันเป็นไปได้ไหมที่ลึกๆแล้วความรู้สึกผิด ที่คุณคีตะติดมาจนทุกวันนี้ มันเป็นความรู้สึกผิดที่ทิ้งความฝันหรือความสามารถหรือว่าอะไรบางอย่างในตัวเองที่เราอยากจะทำ มันเป็นไปได้ไหมที่วันนี้จริงๆแล้วนักดนตรีมันไม่ใช่สิ่งที่คุณคีตะต้องการอยากจะเป็นที่สุด
อืมคำถามยากนะเนี่ย
มันเป็นไปได้ไหมที่จริงๆแล้วลึกๆของคุณคีตะเรามีพรสวรรค์อะไรบางอย่างมาตั้งแต่เด็ก มีเสียงเรียกอะไรมาตั้งแต่เด็ก แต่คุณคีตะไม่เคยคอนเน็กกับตัวเอง เพิกเฉยความต้องการของตัวเอง และเป็นอะไรบางอย่างเพียงแค่ให้มันผ่านไป
และสุดท้ายก็ connect กับสิ่งนั้นไม่ได้เลยครับเพราะว่ามันหายไป
ใช่ ใช่ ครั้งสุดท้ายที่วาดรูปเมื่อไหร่คะ
แถวๆมสองนั่นแหละครับ
แสดงว่าคุณคีตะหยุดตัวเองในการวาดรูปมาตั้งแต่ม.2
ใช่ครับใช่ใช่
จำความรู้สึกที่เราวาดรูปได้ไหม ว่าเวลาวาดรูปรู้สึกอะไร
เพลินนะครับ <chuckles> แต่มันผมว่ามันคือความรู้สึกเหมือนตอน เหมือนเล่นดนตรีนั่นแหละครับมันไม่เชิงว่า ผมทำดนตรีเพื่อ อันนี้คือมันให้ความรู้สึกคล้ายๆกัน
กวางรู้สึกว่าสิ่งที่คุณคีตะควรจะต้องทำงานกับตัวเองวันนี้คือคำพูดที่รู้สึกว่าเป็นความผิดของเรา เป็นความผิดของฉัน ฉันนี่แหละผิด ไอ้คำพูด ทำนองเนี้ย มันเกิดขึ้นมาครั้งแรกเมื่อไหร่ แล้วตอนนั้นเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น
เผลอๆตั้งแต่จำความได้เลยมั้งครับ <chuckles> แบบมันคือภาพ การที่เห็น คุณแม่เราเมานี่แหละ แล้วก็พูดจาต่างๆ กับเด็กคนหนึ่ง
ขอให้คุณคีตะลองสูดหายใจเข้าลึกๆ วางมืออยู่ในท่าทางที่สบายที่สุดเท่าที่จะสบายได้นะคะ
ครับผม
สูดหายใจเข้าลึก แล้วปล่อยลมหายใจออกยาวๆ ภายใต้ความรู้สึกผิดที่รู้สึกว่าทุกอย่างเป็นความผิดของเรา ภายใต้ภาพที่เราเห็นแม่เมา ภายใต้เรื่องราวในวัยเด็กที่มันขึ้นมา มันมีความรู้สึกอะไรอื่นอีกที่ซ่อนอยู่ ขอให้ค่อยๆบอกความรู้สึกต่างๆออกมาให้กวางฟัง ภายใต้ความรู้สึกผิด เรื่องราวที่ทำให้เรารู้สึกผิด ภาพในวัยเด็ก มีความรู้สึกกลัวอยู่ไหมคะ ถ้ามี 1 ถึง 10 กี่คะแนน
8แล้วกันครับ
ดีค่ะ ไปต่อนะคะ ภายใต้ความรู้สึกผิดนั้น ภายใต้อารมณ์ที่คุณคีตะกำลังติดอยู่ มีความกังวลอยู่ในนั้นไหมคะ ถ้ามี 1 ถึง 10 ให้กี่คะแนน
10ครับ
ดีค่ะ ภายใต้ความรู้สึกผิดมีความโกรธซ่อนอยู่ในนั้นไหมคะ ถ้ามี 1 ถึง 10 ให้กี่คะแนน
8ครับ
ดีค่ะ ภายใต้ความรู้สึกผิดนั้น มีความรู้สึกเสียใจอยู่ในนั้นไหมคะ ถ้ามี 1 ถึง 10 ให้กี่คะแนน
8
ภายใต้ความรู้สึกผิด มีความรู้สึกถูกทรยศหักหลังอยู่ในนั้นไหมคะ ถ้ามี 1 ถึง 10 ให้กี่คะแนน
ไม่มีครับไม่มี
ดีค่ะ เวลาที่เราทำงานกับเรื่องของอารมณ์อะค่ะ บางทีอะการใช้ชีวิตของเราอะเราพยายามใช้หลักเหตุและผลคือสมองส่วนหน้า หลักของการ thinking แต่ความรู้สึกมันมาจากสมองส่วนหลัง
อืม
อารมณ์มาจากสมองส่วนหลัง ที่กวางให้คุณคีตะลองหลับตา เพื่อให้คุณคีตะ connect กับร่างกายตัวเอง เกิด body sensation แล้วเข้าใจว่าฉันกำลังรู้สึกอะไรอยู่กันแน่ตอนนี้ไอความรู้สึกที่แบบฉันรู้สึกผิด ฉันไม่ดีพอมันเป็นเพราะฉันเนี่ย ลึกๆแล้วมันมีความกลัวอยู่ในนั้น กลัวเนี่ยกลัวเรื่องอะไร
กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดกลัวแบบว่ากลัวทำได้ไม่ดีพอกลัวมันจะไม่ work กลัวมันจะแย่ลงไปมากกว่านี้กลัวจะต้องทำให้คนอื่นลำบากกลัวที่จะเป็นคนที่อยากเป็นไม่ได้กลัวการลงมือทำ
ความกังวลช่วยอธิบายให้กวางฟังได้ไหมคะว่าความกังวล 10 เนี่ยมันมาจากอะไรบ้าง
ผมวัดเอาจากความที่แบบตัวเองย้ำคิดย้ำทำคิด <laughs> คิดวนไปวนมากังวลอยู่กับอดีตและอนาคตไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนะฮะ
ตอนนี้ในชีวิตคุณคีตะอยากให้ชีวิตแบบเป็นยังไง
ใช้ชีวิตให้ happy อ่ะอยากดูแลครอบครัวได้
อยากใช้ชีวิตให้มีความสุขอยากดูแลครอบครัวได้เราจะบอกว่าบางทีในการทำงานกับตัวเองอะค่ะมันอาจจะไม่สามารถที่จะทำแล้วหลุดจากสิ่งที่เราติดอยู่ได้เลยในครั้งแรกต้องบอกก่อนว่าการทำงานในเชิงของการ consult หรือปรึกษาในแต่ละเคสขึ้นอยู่ความยากง่ายขึ้นอยู่กับตัวผู้เข้ารับการปรึกษาอันแรกอันที่สองคือขึ้นอยู่กับประสบการณ์ที่มันฝังแน่นที่อยู่ในตัวเราอันที่สามขึ้นอยู่กับความพร้อมว่าตัวเราพร้อมที่จะปล่อยอารมณ์นั้นหรือทำงานกับอารมณ์นั้นมากน้อยขนาดไหนในสำหรับวันนี้ที่เราเจอกันน่ะสิ่งที่กวางอยากให้คุณคีตะกลับมานั่งดูก็คือข้อดีหรือคุณสมบัติที่ดีที่เรามีอยู่ในชีวิตอะค่ะเพื่อบางทีอะเวลาที่เราเผลอมานั่งคิดกับตัวเองในทางที่มันไม่ดีในทางลบว่า เราบกพร่องอะไรบางอย่าง อะไรบางอย่างในตัวเรา มันไม่ดีกับโลกใบนี้ หรืออะไรบางอย่างในตัวเราเกิดมาแล้วทำให้กระทบกับครอบครัว อะไรบางอย่างที่มันเป็นเชิงความรู้สึกโทษตัวเอง หรือดึง self-esteem ของเราให้ต่ำลง สิ่งนั้นคือสิ่งที่คุณคีตะจะต้องหันกลับมานั่งมองข้อดีของตัวเองเยอะๆ ถ้าคุณคีตะมีคำพูดที่บอกว่า ถ้าวันนี้ไม่เกิดมาครอบครัวคงดีกว่านี้ กวางลองถามเอาจริงๆเลยนะ
อืม
เอาแบบผู้ใหญ่นั่งคุยกันเลย
ครับผม
ถ้าวันนี้ไม่มีคุณคีตะ คุณคีตะคิดว่าแม่คุณคีตะจะแย่กว่านี้ไหม
ณตอนนี้แหละฮะ อืมณตอนนี้ผมว่าเขาต้องการ จริงๆผมเลือกจะไม่อยู่กับเขาก็ได้ จริงๆผมควรจะอยู่อเมริกา แต่ว่า ผมทิ้งเขาไม่ได้ อืมเขาต้องการใครสักคน ไม่งั้นเขาแย่กว่านี้แน่นอน
เพราะฉะนั้นในการที่คุณคีตะยังอยู่ตรงนี้ stand ให้กับครอบครัว
อืม
แม้กระทั่งปัญหาที่มันใหญ่ขนาดนี้ คุณคีตะเกิดมาเพื่อเป็นของขวัญและ support อะไรบางอย่างให้ครอบครัว แล้วคุณคีตะก็ทำมันดีที่สุดเท่าที่คุณคีตะจะทำได้แล้วในวันนี้ เพราะฉะนั้นความรู้สึกโทษตัวเองตรงนี้ขอให้วางลง แล้วขอให้รู้ว่าวันนี้มีฉันดีกว่าไม่มีฉัน
อืม
รู้สึกยังไงบ้างกับการได้พูดคุยกับกวางในวันนี้
จากในความยุ่งเหยิงที่จับต้นชนปลายไม่ถูกเนี่ยอย่างน้อยมันยังพอคลำทางเจออะไรบ้าง เข้าใจหลายๆจุดมากขึ้นว่า บางทีสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นอย่างนั้นมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันอาจจะมาจากจุดอื่น แต่ว่าด้วยความที่เราพยายามเหมือนหนีมันมั้งครับ มันเลยขุ่นมัวมัวมองไม่ชัดอยู่ข้างหลัง มันเลย จากก่อนหน้านี้มันเลยมีแต่ความวุ่นวายอยู่ข้างใน แล้วก็อึดอัด แต่ว่าก็เหมือนเดิม มัน physically มันบล็อก มันขอไม่แสดงออกดีกว่า อะไรแบบนี้ครับ แต่ก็อันนี้มันเหมือนมัน connect เรื่องนี้มันลอยไปลอยมาครับ แบบจับเรื่องเอาไว้ให้เราเห็นภาพมากขึ้น
แต่วันเนี้ยความทุกข์ของมนุษย์เกิดจากอะไรรู้ไหมเจ็บไม่เจ็บ เจ็บไม่เจ็บ เจ็บไม่เจ็บ
อืม
วันหนึ่งเราไม่เข้าใจตัวเองแล้ว เรา connect กับตัวเองไม่ได้แล้ว แล้วมันเกิดเป็นความซับซ้อนหรือภาพที่ขุ่นมัวเหมือนที่คุณคีตะรู้สึก
อืม
เจ็บก็บอกว่าเจ็บ
อืม
บางครั้งเจ็บแล้ว heal ตัวเองแล้วหาย ความเจ็บนั้นมันจะ perfect มากเลย
อืม
มันจะเป็นกระบวนการของการเติบโต แต่ถ้าเจ็บแล้วบอกไม่เจ็บนะ การเติบโตจะไม่เกิดนะคะ ขอบคุณวันนี้มากที่มาคุยกัน
ขอบคุณมากนะครับผมสิ่งที่ได้จากการสัมภาษณ์ในวันนี้ก็ คงสรุปได้ว่า เราสามารถ รู้สึก เจ็บปวดได้ครับ โดยที่ไม่ต้องปฏิเสธมันแล้วก็ เราสามารถที่จะ ไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาครับ ควรมีพื้นที่ให้ตัวเอง ได้เปิดเผย จุดอ่อนที่ซ่อนเอาไว้หรือว่าความแตกหักที่มันเคยเกิดขึ้น เราต้องเอามันออกมาเคลียร์ครับ ช่วยทำให้เราเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นได้ยอมรับในตัวเองมากขึ้นไม่โทษตัวเองไม่เกลียดตัวเอง สามารถก้าวต่อไปได้แบบมั่นใจครับ